สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็จะมาสอนวิธีการ เขาเรียกว่าการเพิ่ม Column ใน Database นะครับ หลังจากที่เราอ่ะ add Database ไปแล้วนะครับ แล้วก็ใช้งานไปแล้วครับ แล้วคราวนี้รู้สึกว่า Database ของเราเนี่ยยังขาด Column ใด Column หนึ่งอยู่นะครับ ใน Database ที่นี้ผมพูดถึงตัว Access นะครับ คราวนี้เราใช้งานไปแล้ว เราเพิ่มไปแล้วตัว Database Access นะครับ แต่เราอยากจะเพิ่ม Column นะครับ เพิ่มใน Database นะครับ คราวนี้มันสามารถเพิ่มได้ไหมครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดีกว่านะครับ ตัว Database นะครับ อยู่ตรง Data Source นะครับ Data Source นี่คือตัว Database นะครับ ที่เราสร้างไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ คราวนี้เราถูกนำมาใช้แล้วด้วย ถูกไหมครับ ถูกนำมาใช้แล้วด้วย อ่า ที่ Data Grid นะครับ อ่า มาโชว์ เดี๋ยวรันก่อนนะครับ คราวนี้ผมรันไปแล้วครับ มีรหัสสินค้านะครับเห็นไหมครับ ชื่อสินค้าจำนวนวันที่นำเข้านะครับ แล้วผมจะเพิ่มอีกอันนึงก็คือตำแหน่งของสินค้านะครับ อยู่ตรงนี้ <coughs> นะครับ ผมจะเพิ่มมาอีก Column หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอลบข้อมูลออกก่อนอ่ะ จะได้สั้นๆนะครับ อ่าให้เหลือแค่อันเดียวนะครับ อันนี้อันเดียว ปิดนะครับ แล้วเดี๋ยวเปิดใหม่ เห็นไหมครับ ข้อมูลหายไปแล้ว ออกจาก Database ไปแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะเพิ่มอีกอันนึงนะครับ เป็นตำแหน่งนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ย เราต้องปิดตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ ปิดตรง Data Grid View ไปก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ย เราไปเพิ่มมาใช่ไหมครับ แล้วมันไม่ตรงกับ Data Grid View เนี่ย เดี๋ยวมันจะเกิดการ stack นะครับ ขึ้นมา คราวนี้ให้เรามาที่ตัว Data อ่า Data Source นะครับ คลิกขวานะครับ ที่ตัวฐานข้อมูลนะครับ ไม่ใช่ Data Set นะครับ ที่ฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็ให้เลือก อ่า Edit นะครับ พอเลือก Edit มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ถูกไหมครับ ให้เราคลิกตรงแถบตรงนี้ก็ได้ครับ แถบ อ่า เป็นแถบ Field ฐานข้อมูลนะครับ เราเลือก Add แล้วก็ Column ครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี Column ขึ้นมานะครับ เราจะใส่ตำแหน่งลงไปครับ ก็ใส่ อ่า เป็น Location นะครับ อ่า สร้างขึ้นมาครับ เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราลองรันโปรแกรมดูนะครับว่า Error หรือเปล่า เห็นไหมครับ ไม่ error นะครับ อ่า ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ไม่ error อะไร ต่อมาต่อมานะครับ เห็นไหมครับ เกิดอาการ stack เล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามีการเพิ่มเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วให้เรามาที่ตัว Database Access นะครับ ให้เรามาสร้างให้มันตรงกันนะครับ สร้างให้มันตรงกันนะครับ เราก็เซฟนะครับ แล้วก็ออกมา